มาเด้อจ้ากินปลาเผานำกัน วันนี้ได้ปลาเผา เมี่ยงปลาเผาอันนี้อ่อนๆห่อกับขนมจีนปลาเผาตัวใหญ่ๆปลาคือสิเหนียวห่อใหญ่ มีซีรีส์ปะ ก็บ่มีเสียงอิหยังเลย น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่ว ปลา คำใหญ่ๆเลย อืม อืม อืมน้ำจิ้มแบบแซ่บ อืม แซ่บแฮะ อืม ไปหยำฟังเสียงบ่ อืมแซ่บอีหลีข้างงื้อๆอยู่ <laughs> มันแซ่บเนาะ
กินอะไรกันสาว
อืมมันเป็นเพราะ แซ่บเด้
ๆน่าอร่อยนะ
อืม
แก่ก่อนบ๊ายบาย
อืมมักปลาปลา ครับ ใส่ขนมจีน ขนมจีนเนี่ยเอาใส่แทนข้าวเนาะ อืม อืม แปะสะบ้างเลยเนาะแปะสะปลาคอนะ ใส่น้ำจิ้มให้หลาย
ปีใหม่สิพาไปทำ
อืม คำใหญ่ๆเฮ็ดคำใหญ่เนาะ อืม อืมอืมไม่ออก แซ่บแฮง
อ้าย
กินคำใดกับข้างมันแซ่บ
ยาได้อะไรอร่อยไหม โอ้ เอฟ ซี เจ้าสิว่าข้อยกินคำใหญ่ เขาบ่เห็นเราดอกนะ
มันจิ้มแล้วแซ่บแฮง แซ่บเลย ขอน้ำจีนหน่อยจ้า
สั่งตรงมาจากประเทศนอกนะขนมจีน ไม่ใช่ขนมไทยนะ
น้ำจีนมา อืม กินสามคำสี่คำก็พอแล้ว
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม กับ
โอ้อันนี้ก็สาวดี
ก็อิ่มเลยใช่ปะ อิ่มเหรอเด่น นี่แต่คำใหญ่ๆเนาะ
นั่นแหละผู้อื่นสิได้ผู้อื่นสิได้กินนำ
กินได้ คันบ่อิ่มก็หมดพอดีบ่ปลาเด่นสิหมดตัวเลยเนาะ
คันบ่คืนนี้ยิ้มเหมือนพอดี
ขอโทษเด้อจ้าคันกินอันบ่สุภาพมุมมามเนาะ ขอโทษขออภัย
มันเป็นตัวจริง
คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดอกฝ้ายแหน่เด้อจ้ะ อืม
เรื่องจริงก็เป็นแนวนี้แหละจ้ะ
อืมหนำหน่อย ลำลาแล้วเด้อจ้ะ อืมพอ